ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังดูช่อง Tempela Gaming อยู่นะวันนี้ใน map
เออก็ก็ไฮไท
ไทย
ไฮ
ดี
ไทยแอนซีมาเหมือนเดิมนะฮะ
ไทย
ไท
อะไรกันเป็นอะไร
ชื่อเช่นเดิมนะผมกลายเป็นฉลาม
ไฮแอนซีก่อน
ปุนปุนขอบ้างขอบ้าง
และผมก็เจอเหยื่อหนึ่งรายสองราย สามราย
รอบตัวรอบตัว
ยำยำยำ
รอบตัวรอบตัว บัตเตอร์ช่วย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  ช่วยเร็วเอาเอาช่วยไม่ทัน แบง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 
คนต่อไป เอาวันนี้ เหยื่อรายต่อไป
เออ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายตายมันตาย
เป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่เสียงรบกวนขออภัยนะฝนฝนตกหนักมากตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้สอง
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเฉยเลยเป็นคนดูไปแล้วอ่ะ
<laughs> คนดูยังเป็นเหยื่ออยู่ดีนะ
อุ้ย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 
เฮ้ยลากหัวมันคุ้มแล้วตึงพอดีตึงจัด
เอาคนเลือดน้อยก่อนเอาคนเลือดน้อยก่อน
อ้า
เราอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้วก็
เป็นเล็งคนเลือดน้อย
แล้วก็เอาคนที่โหดต่อ
เออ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 บัตเตอร์ยิงบัตเตอร์ยิง
ตัวซีตายเนี่ย
บัตเตอร์กรุณาทำสมาธิด้วยนี่ บัตเตอร์ยังไม่ตายใช่ไหมฉลามตายยัง
ยังยังจะให้ตายเป็นนั้นเลยเหรอ ตอนนี้ก็ไม่ได้เรียกฉลามแล้ว
เป็นผู้ภาษาอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เป็นผู้ภาษาเลยแบงค์ช่วยด้วย
เนอร์ ตัวเอ้ย
มือควรสลับคำดังนะฮะ
คนเดียว
แบงค์แบงค์เราขอเตือนเรื่องนึงนี่เราลืมเตือนเลยบัตบัตเตอร์รู้แล้วแต่เองอะยังไม่รู้คืออยู่ใกล้กันเอาไว้เองชอบห่างอะ
โอ้ไม่ปุนเกิดอะไรขึ้น
จะตายแล้วเองเองเองดูรอบๆหน่อย เองเองเองดูรอบๆหน่อยดู
ล็อกหัวกบล็อกหัวกบ
เองดูรอบๆหน่อยดูรอบๆหน่อยดูรอบๆหน่อย
อารมณ์น้องตายไปแล้ว
เองดูให้ชัดเจนหน่อยดิเบิร์ดเองดูให้ชัดเจนหน่อยดิ เองดูให้ชัดหน่อยเองดูให้ชัดหน่อย
ก่อนนะ
เราเห็นแล้วเรายิงอยู่เรายิงอยู่เนี่ย
หนู
ไม่นะไม่นะ
อย่าตามไปมากอย่าตามไปมาก
มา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 
เอ้ย
สวย
เอ้ยช่วยด้วย
อุ้ยจะตาย เกือบ
เอง
เด็ด
ตาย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 
ทำไมถึงไม่มีใครเฮล ไม่มีใครเฮลไม่มีใคร
ตายมันตายแล้ว
เกิดใหม่
ไม่มีใครไม่มีใครช่วยเราเล
เกิดใหม่ก็ยังฆ่าได้นะจ๊ะ
ย ทำไมกันทำไมเราโชคร้ายอย่างนี้
เจอเหยื่อแยกมันอยู่
ฮะแยกกันอยู่เหรอ
บ้าเปล่าร้าย
ไม่หลังเลย
ก็แยกกันนะตะเกีย
เจอละ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ยิงยิงยิงบัตเตอร์บัตบัตเตอร์ช่วยยิงหน่อยดิบัตเตอร์ช่วยยิงหน่อย
ไหนวะเอ้า ได้ได้
ให้เรายิง อ้า
เฮ้ย
ช่วยยิงหน่อย
ไหนวะ
เด็ด
ตายตายตายมันตาย
เด็ด
ตามเรือดำน้ำไป
เองถ้าเรายังเล่นอย่างนี้กันอยู่นะครับ
ฉลามต้องชนะ
ถ้าเรายังเล่นเอ้ยบัตเตอร์บัตเตอร์อย่าบัตเตอร์ของเรา
ง่าย
อ้าว
<laughs> คุณโดนแย่งเลย
เองแล้วเราเก็บตั้งนานหกเหรียญน่ะแล้วบัตเตอร์แย่งเราอีกแล้วอ่ะ เรียนค่าบัตเตอร์ให้หน่อยดิ
อ่ะได้ได้ได้ไม่ห่วง
เฮ้ย อย่า
ค่าแน่นอน
ได้ฉันเลย
เรียนค่าบัตเตอร์ให้หน่อยเรียนค่าบัตเตอร์ให้หน่อย
ได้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 
พร้อม
<laughs> จริงจริงจริง
เฮ้ย
ฉันพร้อมแล้ว
ความสามัคคี ไม่มีต่อไปแล้วตอนเนี้ย
เหรียญแล้วเว้ยเหรียญแล้วอ่ะ
ตาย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 
อ่ะ
คุณ
เดท
เริ่มเก็บเหรียญใหม่เฮ้ยเหรียญนี้เราขอนะครับ
เป็นกำลังใจให้น้องหลามเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใครพวกเรานะ เอาล่ะ
ใช่ครับ
น้องหลามพร้อมแล้ว
หลังนี่หว่า ไม่ใช่
พี่แบงค์
ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
เจอคนหนึ่งแยกอยู่นะเจอคนหนึ่งแยกอยู่นะ
คุณ คุณไกลไปไหม
เออรู้แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่คุณนี่หว่าไม่ใช่คุณนี่หว่าไม่ใช่คุณนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่อะ
ตัวรับประทานไปแล้ว
เดท
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเราอยู่ไกลสุด เฮ้ย เองช่วยด้วย เราอยู่ห่างสุดเลย
คุณจะไปอะไรตรงนั้น
นี่แย่แล้ว แย่มากๆ Help me
ใช้ไงอ่ะ
ทำไม แล้วทำไม
ยำยำยำ
ด้านหลังด้านหลังมาทางมาทางด้านหลังมาทางด้านหลังตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใช้ยายังไงอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดท
เฮ้ย
อ๋อคลิกซ้ายนี่
อ๋อ
ป้อมปืนทำลายได้ไหมเนี่ยโอ้
โอ้ยเกิน
นี่ตั้งนาน
โคตรเกรียนเลยป้อมปืน
เกรียนเกรียน
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าอย่าปล่อยอยู่คนเดียวอย่าปล่อยอยู่คนเดียว ด้านหลังป้อมปืนป้อมปืนพังแล้วได้ยินเสียงหนึ่งนัดหรือปืนใครลั่นหนึ่งนัดเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนใครลั่น
อืมใช่เราก็ได้ยิน
ได้ยินเหมือนกันไม่ใช่เสียงปืนกลแน่ๆเสียงปืนกลไม่ใช่เสียงนั้นอะปืนใครลั่นบอกมา
ไม่ใช่เรา
ใกล้ๆด้านหน้าด้านหน้าเลยอยู่ด้านหน้าในเงาเลยหาดิ ในเงานี่แหละ
ชาร์จแบตก่อน
แบงค์ห่างสุดนะเราอะแบงค์ห่างสุดนะเราระวังตาย
เฮ้ยมัน
เดี๋ยว ดูกับแบงค์
ทำให้ดำน้ำเร็วได้นี่หว่า เฮ้ย
แบงค์เร็ว
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยห่างเกินห่างเราเกิน
นี่อะไร
เดี๋ยวเรารู้นะ
นี่คืออะไรสงสัย
อยากเจอฉลามว่ะ
เองเฮ้ย
อะไร
ช่างมันไม่เป็นไรปล่อยไว้ตรงนั้นแหละเรือดำน้ำอ่ะ เรือดำน้ำ
พูดช้าเลย
ไม่ เรือดำน้ำเราต้องไปหา
ไม่เป็นไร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 เราเราเราคุ้มกันด้านหน้าเรือไม่เป็นไรเราคุ้มกันด้านหน้าเรือ บัตเตอร์อย่าอยู่คนเดียวห่างห่างก็ไม่ดีแล้วว่าเองอะโดนง่ายด้วย อุ้ยมาแล้วมันพังเรือพังเรืออยู่มันพังเรืออยู่เห็นแล้วยิงยิงรอบเรือไว้เองยิงยิงยิงรอบเรือ
หูป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืน
มามามา
แตก
ไม่ตายไม่ตายยัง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 ไม่ตาย
ใช่ปะ
มันมามันมา
รู้ว่าอยู่ใกล้
เฮ้ย
ตาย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 
ตี
เจ็บ
หูเอาเรื่องอะ
ฉลามเครียดจริง
ป้อมปืนเอาเรื่องอะไรยิงอะไม่รู้อะไม่แบบไม่สนใจเลย
ๆอ๋อพวกเรา
ถ้าเราไม่มีป้อมปืนอะจบแล้ว นั่นนะคือนั่นนะคือสาเหตุว่าทำไมบัตเตอร์ห้ามแย่งเงินเรา
อืม
และนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำไมเราชอบเก็บเงิน
อ่า
ใครๆก็อยากได้ป้อมปืนเพราะมันช่วยได้โคตรเยอะช่วยได้ประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอาใกล้ๆเองเองเฝ้าร้อยหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยโดนโดนไปแล้ว
ไม่นะพี่แบงค์
แบงค์โดน
ฉันจะแก้แค้นให้
บัตเตอร์บัตเตอร์ยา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 บัตเตอร์ยาไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีไม่ไม่ไม่งามบัตเตอร์ทำอย่างนี้ไม่งาม
จุบจุบจุบ
สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะทันแหละ
โอ้เห็นปากวานออก้าแล้วงงเลยมั้ย
ใช่เรานึกว่าฉลามตอนแรก
เดี๋ยวดูด้านหลังให้เดี๋ยวดูด้านหลังให้เอดูด้านหน้าไปมามาด้านหลังด้านหน้าบอกเลย ไม่เองอะดูด้านเองอะดูด้านหน้าเราดูด้านหลังบัตเตอร์บัตเตอร์ดูด้านหน้ากับแบงค์ เดี๋ยวดูด้านหลังให้ แบงค์ไปไหนอะแบงค์ทำอะไรอะแบงค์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 มาแล้วมาแล้วหลัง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 เข้าหลังเข้าหลังเข้า
เห็นเห็นเห็น
คือ
ตายตายตาย
เจ็ด
<coughs> หูเอาเรื่องเองอ่ะโคตรเอาเรื่องเลย ไหวไหมเนี่ย
ไม่นะคุณไม่นะ
วันวันขาดขาดเดียว
โอ้โหจะชนะแล้วนะโอ้โห เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเร็วเอาเร็ว
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ็งเอ็งเฝ้าหน่อยเฝ้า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 เราเราขอยังเฝ้าเฝ้าเฝ้าเราไว้ ปึ๊บ มามาดิ เอามาดิจะมาก็เข้ามาเอาไม่กลัวแล้ว
ตึงตึงตึง
อ่ะเห็นละ
ชิต
เดี๋ยวซ่อมเรือก่อน
โอ้ เกือบชนะแล้ว ไม้
โอ
่
เออเออเอาจริง
ไม่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออเอาจริงคือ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 ตาตาแรกๆที่พวกเราเสียเปรียบเพราะอะไรรู้ไหม เราไม่เข้าใจกันเลย
ไม่ไม่จริง
เทียนเป็นอีกแล้วเนี่ย อี พี สองเทียนก็เป็นแล้วนะ หลายรอบแล้วนะเราอะ
จริงด้วย
อะไรอ่ะ
<laughs> แล้วก็แพ้หลายรอบแล้ว
ดูยังไงว่าใครเป็นอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้นะมันมันมีโอกาสบอกอยู่
เดี๋ยวขอเช็คคลิปไปหนึ่งฮะ เก้านาทีอ่ะ
ยังไงก็ต้องอัด
เก้านาทีอ่ะ
ไม่ยังไงก็ต้องอัด อี พี สองต่ออยู่แล้วครับตอนนี้จบ อี พี จบ อี พี ที่สามเลยครับ
ขอใจพี่ที่เสียอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเรานะฮะ ก็ตามนั้นแหละครับ เจอกันนะ อี พี สี่นะ
อี พี สี่นะครับเดี๋ยวตัดต่อเลยเนี่ย
เดี๋ยวครับ